องเขาน่ารักมากนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าใครจะซื้อรถ กับน้องรัตตี้เชียร์ค่ะเชียร์
Lên từ sáng tàu xe thì tôi ติดต่อหาน้องรักได้เนาะศูนย์ฟอร์ด
น้องรัตตี้บริการดีมากค่ะ เลือกน้องรัตตี้ดีค่ะ ดีที่สุดค่ะ
คุยง่ายครับแบบอยากได้อะไรก็จัดได้ตามขอเลยส่วนลงส่วนลด
บริการดีมากครับผมนี่คันที่2แล้วครับผม
โหดีมากเลยครับ น้องช่วยประสานงานติดตามเรื่องเอกสารเรื่องอะไรดีครับ
ดีเยี่ยมมากครับ
ให้กี่คะแนนดีคะพี่เต็ม10
10เต็ม10เลย
โอ้
พี่รัตตี้บริการดีมากครับผมก็
พี่รัฐก็น่ารักครับ มีการ
คุณรัฐก็บริการดีครับ ครับ
บริการทุกอย่างประทับใจมากๆค่ะ
ดีมากเซลล์ก็ สุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ การบริการเป็นเยี่ยมครับ
น้องเซลน่ารักมาก คุยง่ายคุยรู้
เทศกาลลอยกระทงนี้ พี่ๆมีรถดีๆ ไว้ใช้แล้วหรือยังคะ ถ้ายังไม่มี เดี๋ยวน้องรัฐนะคะ จะพามาแนะนำกับรถยนต์ Ford Ranger คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับน้องรัตตี้กับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องรัฐก็จะพาคุณลูกค้ามาพบกับรถส่งมอบหล่อๆของลูกค้าน้องรัฐเองค่ะ นี่เลยค่ะ พี่ Ranger Wildtrak นะคะ 2.0 ลิตรนะคะ 6 speed ขับ 2 เกียร์ออโต้คันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สงวนราคาอยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับแรงม้า 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตัน มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่สามารถสั่งการด้วยที่สามารถสั่งการผ่านโทรศัพท์เครื่องเดียวได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกรถ ปลดล็อกรถ สตาร์ทรถ ดับรถ ดู location ตัวรถ และจองคิวเข้าสู่บริการค่ะ เดี๋ยวน้องรัฐจะพาคุณลูกค้าทุกท่านมาชมกันนะคะ ว่ารถคันนี้มีแต่งอะไรบ้างสำหรับคันนี้เป็นรถส่งมอบของลูกค้าน้องรัฐเองค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ส่วนเรื่องการส่งมอบเรามีบริการส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะที่ตัวรถค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า request กับน้องรัฐว่า พี่ขอเป็นชุด Raptor และก็สีดำทั้งคัน เพราะว่าพี่ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นชุด Raptor ค่ะ ในจุดแรกนะคะ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าจะไปออกไปในส่วนของรูปแบบ Raptor นะคะนี่ค่ะ ไม่ต้องขับ Raptor เราก็สามารถใส่ชุดแต่ง Raptor ได้นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดค่ะสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวไฟลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวแบบนี้ค่ะ ถัดไปด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวกันชนหน้า Raptor นะคะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะทำให้รับกับตัวรถแล้วก็หล่อมากๆ แล้วก็น้องรัฐออฟเพิ่มมาในส่วนของตัวไฟหน้าด้วยนะคะนี้ สีดำครอบตัวไฟทำให้ตัวโคมไฟของเราดูโดดเด่นและมีมิติมากๆเลยค่ะ ถัดไปด้านข้างนะคะ นี่ชุด Raptor ของเรานะคะ ก็จะมีมาในส่วนของตัวซุ้มล้อด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นแบบดำสีดำด้านนะคะ รับกับตัวรถทำให้แบบ หล่อมากค่ะพี่ ค่ะ ถัดไปนะคะในส่วนของตัวล้อบ้างดีกว่า ลูกค้าบอกว่าขับเดิมๆขอเดินดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กขอบ 20 เป็นแม็กของ AA นะคะรัดด้วยยางโตโยไทนะคะขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะคะ วิ่งได้กับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือว่าถนนขรุขระนะคะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่า 20แบบพี่กลัวติด แต่จริงๆแล้วมันไม่ติดนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ค่ะน้องรัฐก็เลย off เพิ่มเป็นตัวใน 2 ตัวยกเพิ่มให้อีก 1 นิ้วค่ะ ตัวนี้หล่อๆเลยนะคะ รับกับซุ้มล้อมากๆ และลูกค้าขอ offer เพิ่มเป็นในส่วนของตัวปีกนกของออปชันด้วยนี่ค่ะ สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แต่จริงๆ 20 นิ้วไม่ติดนะคะ ลูกค้าที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าอยากเพิ่มนะคะ น้องรัฐจัดให้ค่ะ ถัดไปนะคะ จริงๆแล้วลูกค้านะคะ เน้นเป็นชุดแต่ง Raptor แต่ว่าเคสนี้ก็คือลูกค้าไม่ได้เน้นแต่งรอบคันเยอะแยะอะไรมากมาย อยากแบบ Raptor หล่อๆดุๆแล้วก็ให้รับกับสีดำนะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว sport bar จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็หล่อเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ด้านหลังน้องรัฐก็ยัง add เพิ่มเป็นตัวครอบไฟท้ายให้ด้วย นี่ค่ะทำให้ตัวโคมไฟดูมีมิติแล้วก็หล่อมากๆเลย ด้านหลังของตัว Wildtrak ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีกล้องมองหลังให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 4 จุดค่ะ ขับสบายๆเลยมาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้เปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะคะ เบามากนี่ ผู้หญิงก็สามารถเปิดได้นะคะ นี่สบายมากค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้หล่อถูกใจพี่ๆที่อยู่ทางบ้านไหมคะ ถ้าถูกใจยังไงก็สามารถโทรหาน้องรัฐได้ที่เบอร์ 0955259137 นะคะ เบอร์และ ID Line ตัวเดียวกันเลยค่ะ และพี่ๆท่านใดค่ะ ที่อยากเข้ามาพบตัวน้องรัฐจริงนะเขาเรียกว่าอยากมาพบน้องรัฐตัวจริงนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามานัดหมายก่อนก็ได้ค่ะ เบอร์กับไลน์ตัวเดียวกันเลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทดลองขับ หรือว่าดูตัวรถจริงนะคะ นัดเข้ามาได้เลย และพี่ๆท่านใดค่ะ ที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรัฐด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะน้องรัฐจะมาแนะนำการใช้งานตัวรถหรือแนะนำโปรโมชั่นชุดแต่งยังไงนะคะ ฝากติดตามน้องรัฐด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ